Hello, my map, my map.
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ที่ได้รับรางวัลการเขียน Mind Mapping ลำดับที่3ครับคุณมนัญญาไกรกิติการคุณมนัญญาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณมนัญญาครับอยากจะถามนิดนึงว่าก่อนที่จะได้รับการอบรม Mind Mapping เนี่ยเคยได้ยินชื่อ Mind Map มาก่อนไหมครับ
ก็เคยค่ะ เพราะว่าในแวดวงเวลาทำงานเนี่ย เวลาเราไปประชุมสัมมนาเนี่ย Mind Map เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้โดยเฉพาะเวลาที่ประชุมกลุ่มย่อย หรือว่าเห็นตามหนังสือต่างๆ แล้วโดยเฉพาะตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าหลักสูตรของเราเนี่ยเด็กประถมก็ได้ใช้ก็เห็นหลานๆใช้ ผ่านตามาตลอดอะค่ะ
อืม
เห็นจนรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันแต่ว่าไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรถูกไหมหรือว่า
ใช่ค่ะ รู้ค่ะแต่ว่าอาจจะผิดเพราะว่าไม่เคย ไม่ได้เข้าใจแต่ละส่วนของเครื่องมืออย่างลึกซึ้งคือเข้าใจโดยภาพรวมว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในช่วยในการ take note ในการจำในการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจเป็นแบบนั้นหรือว่าทำให้เราแตกแขนงความคิด
อืมขอโทษนะครับเมื่อกี้บอกว่าใช้ในการทำงานตอนนี้ทำงานอยู่เกี่ยวกับอะไรครับผม
งานที่ทำเนี่ยอยู่ในส่วนของงานวิเคราะห์ข้อมูลความคิดเห็นค่ะ
โอ
อยู่ในส่วนของสำนักรับฟังแล้วก็การมีส่วนร่วมค่ะ
้ ครับ
ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ข้อมูลอยู่แล้วอะค่ะ รวมทั้งต้องใช้ในการประชุมวางแผนงานคิดกลยุทธ์งานอยู่แล้วค่ะ
อืมน่าจะต้องใช้ข้อมูลเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาข้อมูลเยอะเนี่ยถ้าเรา จัดวางข้อมูลที่มันไม่เป็นระบบเนี่ยเวลาเรากลับมาดูแล้วเนี่ยมันจะทำให้ระบบการคิดของเรามันช้าลง
อืมครับผมแล้วพอได้รับการฝึกอบรมเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
มั่นใจในการใช้ Mind Map มากขึ้น เพราะเมื่อก่อนนี้อาจจะเขียนแบบเขียนตามความรู้สึกหรือว่าเขียนแบบที่จำมาจากประสบการณ์ผ่านหูผ่านตามา
อืม อื
แต่พอมาเรียนกับอาจารย์แล้วก็ผ่านหลักสูตรเนี่ย
ม
มันก็เลยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเราเข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งที่เราเขียนมันนำไปสู่อะไร แล้วมันก็ทำให้ต่อยอดความคิดได้มากขึ้นไม่มีวันจบ ในขณะที่ครั้งตอนแรกเนี่ยเราเขียนจากไอ้ความรู้สึกหรือครูพักลักจำมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเขียนไปมันตันเหมือนกันนะคะ
อา อืม
สมองส่วนคิดสร้างสรรค์มันตัน แต่พอเรา
คือแทนที่จะสร้างสรรค์กลับตันเอง
ใช่ค่ะกลับรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจะเขียนไงให้สวยมีติดกรอบอะค่ะมันติดกรอบแต่พอไปเรียนรู้สึกว่าเออ
อืม
mind map มันสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พอเรียนอย่างถูกต้องจริงๆก็รู้สึกว่ากรอบที่มีมันทลายลงไป
ใช่ค่ะ ทลายออกไปและที่สำคัญคือที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีใครใช้ mind map ด้วยกันมันก็เลยไม่สนุกแต่พอมาเรียนเนี่ยมีน้องในทีมอะได้เรียนการใช้ mind map ด้วยกันแล้วมันทำให้การสื่อสารระหว่างคนที่ดูเป็นอยู่แล้วมันง่าย
อืม
แล้วพอที่ทำเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนที่เขียน mind map แค่ในส่วนของเราคนเดียวค่ะแต่เราใช้ในการประชุมในทีมเราทุกคนสามารถมาเติม
ครับ
mind map ได้ทุกคนสามารถที่จะเขียนมันได้ เมื่อถ้าเราไม่อยู่กลับมาดูทุกคนก็ดูต่อได้แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้เรียน Mind Map มาดูก็ยังเข้าใจนะคะ
อืมนี่คือประโยชน์คือสามารถเข้าใจได้ง่าย
นี่คือประโยชน์ค่ะ ใช่ค่ะเอามาปรับใช้กับทีมตอนหลังเนี่ยค่ะคือเมื่อก่อนเวลาที่เราวางแผนงานคือเราจะมีงานเกี่ยวกับข้อมูลหรือว่างานอีเวนต์หรือว่าต้องวางแผนกิจกรรมล่วงหน้าเราก็แค่เหมือนเป็นตารางงานใช่ไหมคะแต่พอใช้ Mind Map อะค่ะมันทำให้เห็นภาพรวมทั้งเซตเลยว่ามีส่วนไหนที่มันขาดไปหรือส่วนไหนที่แบบโอเคแล้วหรือว่าคืออย่างเห็นชัดเลยว่าแบบพอทีมงานอื่นที่เขาแบบไม่เข้าใจงานเขามาดูเขาดูแป๊บเดียวเขารู้เลยค่ะว่าเราจะทำอะไรในคอนเซปต์ในแผ่นเดียว
ก็คือเป็นเครื่องมือใช้ในการ นอกจากจะ take note แล้วยังใช้สื่อสารระหว่างทีมกันได้
ใช่ค่ะใช้ในการสื่อสารค่ะแล้วมันดีตรงที่ว่าคนที่สื่อสารกับเราน่ะเขามีพื้นฐาน
ในการทำงาน
Mind Map มา
อ๋อ
มันก็เลยทำให้ ยิ่งเข้าใจกันมากขึ้น
ก็นอกจากชีวิตทำงานแล้วในชีวิตประจำวันได้ใช้ทำอะไรบ้างหรือเปล่า
ในชีวิตประจำวันเนื่องจากว่าตอนที่เขียน Mind Map ตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดไกลตัวค่ะคิดจากตัวเอง
ครับ
เริ่มเขียนเนี่ยคิดจากตัวเองเหมือนผลงานที่เขียนนะคะแต่มันทำให้เรามองชีวิตแบบครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องชีวิตส่วนตัว
อืม
ทำให้เกิดการวางแผนคือเนื่องจาก อาจจะเพราะว่ามีระบบการคิดที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ <chuckles>
แล้วแบบว่า ทำให้เหมือนมันถูกจัดระบบแล้วมันทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดพอเห็นภาพรวมทั้งหมดมันก็จะเห็นจุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็เห็นส่วนตรงไหนที่ต้องเติมอย่างที่เขียนเสร็จปุ๊บลงมือทำทันทีก็คือเรื่องการออมในชีวิตอะค่ะ
โอ
แล้วก็ลงมือทำเพราะว่า
้
พอกลับไปก็ทำสมุดขึ้นมาเล่มหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
อาจจะเขียนเนี่ยไม่ได้เขียนแบบว่าเยอะแยะตลอดมากมายแต่ว่าพยายามที่จะเขียนเพราะว่าเขียนไอ้แผ่นแรกเนี่ยค่ะ
อืม โอ
ที่ทำเนี่ยค่ะ
้ ครับผม
ก็จะกระจายเป็นเรื่องต่างๆนะคะเรื่องท่องเที่ยวเรื่องการเงินเรื่องการออมเรื่องงานเขียนเป็นข้อหลักๆที่ปีนี้และปีหน้าจะทำแล้วสิ่งที่ลงมือทำเลยคือเรื่องการออม
อืม ครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นเพราะว่าพอเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยเรามีจุดบอดเรื่องการออมเราก็เลยมาแตกความคิดเฉพาะลงไป้ดูว่าถ้าเราจะจัดการเรื่องการออมของเราเราจะจัดการยังไงมันทำให้คิดเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็ย่อยมันออกมาจากที่มันสเปะสปะค่ะแล้วก็เลยลงมือจัดการกับตัวเอง
โอ อืม
เลือกธนาคารเลือกกองทุนเลือกอะไรต่างๆแล้วก็เลยทำให้
ธนาคารกองทุน
success ในการซื้อกองทุนไปแล้วเรียบร้อยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอะค่ะ
โอ้ ก็เรียกได้ว่านอกจากจะบันทึกข้อมูลของเราชีวิตประจำวันนี่ยังกำหนดอนาคตเราได้ด้วย
มันเหมือนกับทำให้เรารู้สึกว่าเรามีธงอะค่ะเราต้องทำให้ได้
<chuckles> อืม
เพราะว่าถ้าเราเขียนแล้วมันก็คือเป็นเป้าหมายของเราความฝันไม่ได้ฟุ้งลอยอยู่ในแค่อากาศหรือว่า
อืม
มันถูกลงมือทำแล้วก็กำหนดทิศทางแล้วเราลงมือทำตามมันรู้สึกว่าเป็นจุดที่เรา success โดยไม่ได้คาดคั้นตัวเองนะคะรู้สึกสนุกกับมันเมื่อทำมันสำเร็จ
อืม ครับผมก็พูดถึงงานประกวดหน่อยครับที่เขียนแล้วได้รับรางวัลชนะ
ค่ะ
ลำดับที่3ครับเขียนเรื่องหัวข้ออะไรครับผม
ก็เขียนเรื่องของตัวเองเนี่ยค่ะแผ่นแรกที่ให้ดูเนี่ยค่ะที่บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
ชีวิตของตัวเองเลยเพราะว่า พอตอนแรกมาก็คืออาจารย์บอกว่าให้ลองเขียนก็ลงมา หลังจากเรียนเสร็จแล้วก็มาเขียนเลยนะคะเขียนแล้วก็แบบใช้เครื่องมือที่มีเนี่ยลองเขียนดูก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานของตัวเองเรื่องของการออมเรื่อง
อืม
ของสุขภาพด้วยค่ะ
อืมสุขภาพด้วย
แม้กระทั่งสิ่งที่สุขภาพด้วยแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษอยู่ด้วยควรจะจัดการเกี่ยวกับบัญชีคำศัพท์ยังไงอะไรเงี้ยค่ะและแผนท่องเที่ยวที่วางไว้จะต้องทำอะไรให้ได้มันก็เลยมองเห็นแล้วก็งานปีหน้าไม่ใช่มองแค่งานปีนี้มองถึงงานปี57แผนงานที่ต้องดูแลด้วยว่ามี
อ๋อ
scope ใหญ่ๆอะไรมีอะไรที่ต้อง create อะไรเพิ่มมาจะสังเกตว่าแตกความคิดเรื่องงานได้เยอะมาก
อืมเพียบเลยฮะมีหลายแขนงมากเลยเท่าที่ดูเนี่ย
โอ้ โอ้ ใช่ค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่เนาะแล้วก็ไม่ยังรู้สึกว่าบางทีคนเราความคิดมันโดดไปโดดมาค่ะเวลาเขียนมันก็สามารถ mind map ทำให้เราเติมต่อยอดความคิดไปได้
ครับผม คิดว่าการเขียน Mind Map กับการเขียนบันทึกประจำวันอันไหนดีกว่ากันครับ
ถ้าเขียน บันทึกประจำวันเนี่ยมันเหมือนไดอารี่ใช่ไหมคะปกติตัวเองเป็นคนเขียนไดอารี่ออนไลน์อยู่ละรู้สึกว่าไดอารี่ออนไลน์มันเป็น
อ๋อ
อารมณ์อะ
อืม
แต่ว่า Mind Map มันเป็นเหตุเป็นผล
มีเหตุมีผลในตัวมันเอง
ใช่มันใช้เวลาสั้นแต่มันจัดการได้เลยในขณะที่ไดอารี่ออนไลน์บางทีมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เราเชิงอารมณ์มากกว่า
อืม ระบายวันนี้ทำอะไร
มันจะกลับมาเหตุผลค่อนข้างยากเพราะว่ามันลงไประดับลึกอย่างหนึ่ง
อืม
พอเขียน Mind Map มันฝึกให้เราเป็นเหตุเป็นผลใช้เวลาสั้นแล้วก็ ไม่ค่อยฟุ้งซ่านนะคะ
อืมรู้สึกแบบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับลำดับ
ใช่ค่ะ มันเห็นกระบวนการคิดของตัวเองด้วยแล้วก็
และสามารถลงมือทำได้ด้วย
ใช่ค่ะสำหรับคนที่มีลูกนะคะถ้าฝึกให้เขาใช้ Mind Map ที่ถูกต้องตั้งแต่เด็กเขาจะเป็นเด็กที่มีกระบวนการคิดแม้กระทั่งเราเองที่เป็นผู้ใหญ่เองเนี่ยมันจะช่วยลดเวลาในการคิดของเราลงค่ะแล้วมันทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
ทำงานน้อยแต่ได้มากค่ะ
นี่เราก็คงได้เห็นแล้วนะครับว่า3ท่านที่เราได้สัมภาษณ์เนี่ยทุกท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Mind Mapping เป็นเครื่องมือที่ดีในการใช้ทำงานและใช้ในชีวิตประจำวันสมเหตุสมผลมีข้อมูลมากนะครับก็ทางเราก็ขอขอบคุณพี่มากครับที่มาให้ข้อมูลดีๆวันนี้แล้ววันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Hello, my map, my map.